สวัสดีค่ะหนิง Eri นะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะหนิงจะมาอธิบายเรื่องพกยาไปต่างประเทศให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เราจะคุยกันเฉพาะยาต้านเท่านั้นนะ ยาอื่นหนิงไม่คุยนะ เพราะว่าประเด็นอยู่ที่ว่าเมื่อวานเนี้ยหนิงกับเกิ้ลนะมานั่งทำคลิปเกี่ยวกับว่ามีน้องคนหนึ่งเขามาปรึกษาเกิ้ลน้องเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเชื้อ HIV และจะเดินทางไปต่างประเทศ แล้วเขาถามว่าพกยาไปปริมาณขนาดนี้ขนาดนี้ได้ไหม แล้วทีนี้หนิงก็เลยให้ข้อมูลต่อไปนะคะ เดี๋ยววันนี้มาฟังกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือ มันมีคนหนึ่งเขาคอมเมนต์มาบอกว่า มันก็มีหลายคอมเมนต์นะแตกต่างกันไป เดี๋ยวหนิงจะอธิบายอย่างนี้นะคะ คือมีคอมเมนต์นี้ก่อนบอกว่า เอ้างั้นคนที่ป่วยเป็น HIV เดินทางไปต่างประเทศไม่สามารถที่จะพกยาในปริมาณเกินกว่าวีซ่าที่อยู่ได้หรอทำไมจะต้องเลือกปฏิบัติกับผู้ป่วยติดเชื้อ HIV ด้วย ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าเขาไม่ได้เลือกปฏิบัติ เพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขายังไม่รู้ว่าคุณพกยาอะไรไป และเขายังไม่ได้ตรวจไม่ได้ค้นไม่ได้เจออะไรใช่ไหมคะ การพกยาไปต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะยาต้านหรืออะไรเนี่ย มันพกได้ตามปกติค่ะ หนิงต้องบอกอย่างนี้นะคะ ความหมายของคุณเนี่ยถ้าคุณมาพูดคำว่าทำไมถึงเลือกปฏิบัติ ถ้าคุณพูดแบบนี้มันจะทำให้คนที่เขาเป็นผู้ป่วยติดเชื้อ HIV เนี่ยเขาจะรู้สึกว่ารู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นคำถามชี้นำ คือจริงๆเขาไม่ได้เลือกปฏิบัตินะคะ ก็คือประเด็นมันอยู่ที่ว่าน้องคนนี้เขามาปรึกษาว่าเขาจะไปต่างประเทศเนี่ยไป10วัน คือในนั้นน่ะมีการเขียนว่ามาท่องเที่ยว10วัน แต่น้องจะพกยาไป3เดือนเท่ากับ90วัน โอเค ในกรณีที่ว่าเกิดเจ้าหน้าที่ เกิดความสงสัยหรือมีการแบบเฮ้ยคุณมาเที่ยวจริงเหรอ เอาเป็นว่าในกรณีที่เกิดเข้าห้องเย็นแล้วกัน และเจ้าหน้าที่สอบถาม ถามเสร็จโอเคมาทำไมอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เกิดเจ้าหน้าที่ขอค้นกระเป๋านะ เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ถึงแม้ว่าไม่ติดตม.แต่ไปโดนตรวจค้นกระเป๋าตรงช่วงขาออกก็เป็นไปได้เหมือนกัน ไม่งั้นน่ะ คนอื่นๆน่ะที่เขาไปเกมยากันน่ะ พวกพกยาเสพติดเข้าไปเอาแอบซุกซ่อนไปอ่ะทำไมเขาถึงเกมล่ะซวยได้ไงใช่ป่ะ อันนี้คือในกรณีที่เกิดพลาดขึ้นมาแล้วโดนตรวจขึ้นมาเข้าใจไหม ทีเนี้ย ไอยาที่มันพกไปเนี่ยพกไป90วัน แต่เขียวนะมาเที่ยว10วัน ถามหน่อย คนที่ตั้งคำถามเนี่ยว่าเจ้าหน้าที่เลือกปฏิบัติเนี่ย ถ้าคุณเป็นเจ้าหน้าที่คุณเจอยาปริมาณขนาดเนี้ย90วัน คุณจะถามเขาไหมว่านี่คือยาอะไร และถ้าเกิดว่าคนที่พกยามาบอกว่าอ๋อเป็นยาต้านครับผมเป็นผู้ป่วยติดเชื้อ HIV คุณเป็นเจ้าหน้าที่คุณจะทำยังไงต่อไปอ่ะนี่ฉันถามนะ หรือสมมติว่าคุณเป็นผู้เดินทางไป แล้วคุณพกยาต้านไปเนี่ย3เดือนนะ แล้วคุณตั้งใจที่จะไปหลบหนีวีซ่าไปทำงานอยู่ในประเทศเขา และในกรณีที่เจ้าหน้าที่ตรวจเจอว่าอุ้ยนี่ยาอะไรทำไมพกมาเยอะจัง ฉันถามเลยคุณจะตอบยังไง อ่ะอันนี้ในกรณีที่ตรวจเจอ ถ้าตรวจไม่เจอก็โอเคผ่านได้ไม่มีปัญหาไม่เป็นอะไร ไม่ใช่ว่าผู้ป่วยติดเชื้อ HIV เดินทางออกนอกประเทศไม่ได้ ไม่ใช่ เพราะอีเกิลไปมาแล้ว และอีเกิลก็พกยาทั้งญี่ปุ่นทั้งสิงคโปร์ไป2ประเทศนะคะ แล้วนางเนี่ยพกยาไปในปริมาณที่พอดี เช่นเราไปสิงคโปร์5วัน นางก็พกไป5วันใช่ไหมคะเพราะเรารู้กำหนดวันกลับ และอีเกิลเนี่ยก็เก็บ save ยาเก็บอย่างดีนะไม่ได้เผจิดเพเจออะไรนะและโชคดีที่อีเกิลไม่ได้โดนตรวจเจอ แล้วก็ไม่ได้ติดตม.ด้วย และไปญี่ปุ่นเราไปกัน7วัน อีเกิลก็พกยาไป7วันในจำนวนพอดี และเราก็ไม่ได้โดนตรวจไม่ได้ติดตม.ไม่ได้อะไรเลย แต่ในกรณีที่ติดตม.อ่ะมันลุกลามบานปลายได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้เข้าใจไหมอันนี้ในกรณีที่เรามาทำคลิปแบบนี้เพราะเราเป็นห่วงน้องเขา เราไม่อยากให้น้องเขาเนี่ยไปเจอปัญหาที่สำคัญคือ น้องบอกว่าจะไปทำงานหนิงไม่สนับสนุนและก็ไม่ส่งเสริมนะไม่อยากให้น้องเขาไปทำงานแบบนี้ <coughs> เนื่องจากว่าน้องเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเชื้อแล้วเพราะอะไรเวลาไปทำงานเนี่ยแล้วเป็นประเทศอาหรับที่เขาเคร่งครัดทางศาสนาและกฎหมายเขารุนแรงมากในกรณีที่คุณเป็นผู้ป่วยติดเชื้อ HIV แล้วคุณไปทำงาน สมมติถุงแตกทำยังไงสมมติมีอะไรกับลูกค้าลูกค้าดึงถุงออกทำยังไงหนิงบอกให้นะคนอาหรับอะรสนิยมทางเพศอะเขาจะแตกต่างจากประเทศอื่นๆนะบางคนน่ะโดนลุมโทรมโดนอะไรเยอะแยะก็มีกูก็โดนเหมือนกันนะแล้วอยู่ที่ว่าคุณจะทำยังไงในวินาทีนั้นคุณจะเอาตัวรอดด้วยวิธียังไงเพื่อไม่ให้ตุยไม่ให้ถูกฆ่าไม่ให้ถูกทำร้ายไม่ให้ถูกตบตีใช่ไหมมันอยู่ที่ไหวพริบของแต่ละคนอะไรเกิดขึ้นได้ตลอดเลยในกรณีของน้องคนนี้สมมติว่าเขาไม่ได้ไปแค่ไปแพร่เชื้ออย่างเดียวอันนี้บอกก่อนนะว่าไม่ได้บูลลี่ไม่ได้ดูถูกไม่ได้กีดกันหรือเกลียดอะไรเลยเพราะกูอยู่กับอีเกิลทุกวันนะและเพื่อนฉันน่ะ FC ฉันน่ะเป็น HIV เยอะมากฉันไม่ได้รังเกียจฉันบอกว่าถ้าเกิดน้องเขาไปแพร่เชื้อละหนึ่งสองน้องอาจจะไม่ได้แค่แพร่เชื้ออย่างเดียวแต่ไปรับเชื้อมาก็คือคนที่มาเที่ยวเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็น HIV หรือเปล่าและสมมติว่าถุงมันแตกแล้วไปติดไปแพร่เชื้อให้น้องเขาทำยังไงกลายเป็นว่าน้องเขารับเชื้อใหม่เข้ามาซึ่งมันอันตรายมากนะอันนี้เราด้วยความเป็นห่วงเราพูดถึงในกรณีที่เราห่วงน้องจริงๆมันไม่มีใครหรอกตายเพราะเป็น HIV แต่ตายเพราะว่าติดเชื้อไวรัสนะตายเพราะโรคแทรกซ้อนเข้าใจไหมสมมุติคุณติดเชื้อ HIV ในอีเกิลอยู่มาได้เป็น10กว่าปี20ปีแล้วก็ไม่เห็นเป็นไรอยู่ได้ยันตายเลยอาจจะอยู่ได้ยัน90ปี100ปีถ้าเขารักษาสุขภาพอย่างดีกินยาอย่างสม่ำเสมอทุกคนก็เช่นกันนะบางคนบอกว่า ก็พกไปได้นะไม่เห็นจะมีปัญหาโอเคถามว่าไอ้พกไปได้เนี่ยคือโดนตรวจหรือเปล่า ถ้าในกรณีที่ไม่โดนตรวจไม่โดนค้นไม่เจอก็ไม่เป็นอะไรใช่ป่ะและไปอยู่อย่างถูกต้องไหมถ้าไปอยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมายเราสามารถที่จะทำเรื่องขอยารับยาต้านได้เพราะว่าหนิงเนี่ยมีแฟนคลับหลายคนที่ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกแต่อยู่อย่างถูกกฎหมายนะเขามีวีซ่ามีการทำงานได้สัญชาติเขาติดเชื้อ HIV แต่เขาสามารถที่จะทำเรื่องรับยาได้มันไม่ได้แปลกมันไม่ได้เป็นอะไรที่น่ารังเกียจเลยมันเป็นเรื่องปกติที่คุณป่วยก็ต้องกินยาอันนี้คือไม่ได้เป็นการแบบสองมาตรฐานหรือว่าเลือกปฏิบัติแต่นี่เป็นการแนะนำชี้ช่องทางว่า ถ้าเป็นอย่าไปทำงานเลยไปเที่ยวได้นะไปเที่ยวแล้วก็พกยาไปตามปริมาณอาจจะเกินสัก 2-3 วันโอเคไม่เป็นไรคุณต้องกลับและฉันจะบอกอะไรให้นะสมมติว่าน้องคนนี้รอดเข้าไปปุ๊บอะไปขอวีซ่าอะเข้าไปเที่ยว10 วันน้องไปโดดวี3 เดือน ถ้าเกิดว่าก่อน3 เดือนที่น้องเขาจะหมดวีหมดใช้หนี้ไม่หมดแท็กอย่างเงี้ยแล้วโดนจับหรือแบบเกิดแบบวันหนึ่งซวยโดนตำรวจจับมาเข้าไปติดคุก ติดคุกมีเงินค่าเวอร์วีซ่าไหมมีเงินค่าตั๋วเครื่องบินไหมถ้าไม่มีคุณติดไปเรื่อยๆและยาที่พกมาสมมติพกมา3 เดือนติดคุกไปอีก3 เดือนใช้ชีวิตอยู่ในนั้นอีก3 เดือนเป็น6 เดือนละทำยังไงถามหน่อย นี่คือปัญหาเข้าใจไหมนี่ในกรณีที่ถ้ามันพลาดอ่ะมันวุ่นวายมากกับการที่คุณจะต้องพกยาไปกินที่นู่นแล้วแบบคุณต้องอยู่นานอยู่หลายวันน่ะ หนิงอ่ะไม่แนะนำแล้วไม่อยากให้น้องทำงานเลยด้วยซ้ำอันนี้บอกก่อนนะว่าห่วงใยจริงๆนะถึงไม่อยากให้ไปทำงานเพราะว่า พี่เชื่อว่าทุกประเทศทั่วโลกมีผู้ป่วยติดเชื้อ HIV แต่บางคนเป็นแล้วไม่รู้ตัวบางคนเป็นแล้วยังมาเที่ยวอยู่นะแล้วก็ไม่ได้ป้องกันมันก็ทำให้ไปติดเขาอีกคนที่เขากำลังรักษาอยู่กินยาต้านอยู่กินทุกวันทุกวันทุกวันเพื่อไม่ให้เชื้อมันลุกลามบานปลายกดเอาไว้แค่ตรงนั้นแต่พอไปรับเชื้อใหม่เข้ามาถามว่ามันจะเป็นยังไงตุยไหม อันนี้คือไม่ใช่ฉันไม่ได้เป็นผู้รู้แต่ฉันคือผู้ที่เคยติดคุกอยู่ในบาเรน2 รอบนะและฉันรู้วิถีชีวิตในนั้นมันเป็นยังไง และก่อนที่ทุกคนจะโดนจับมาแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่จะต้องก่อนเอาเราไปขังในคุกเนี่ยนะเขาจะต้องส่งเราไปตรวจเช็คร่างกายว่าใครมีโรคประจำตัวอะไรไหมเขาจะได้รักษาดูแล ที่สำคัญเขาก็ตรวจเอดส์แล้วด้วยนะคะคนอื่นไม่โดนกูไม่รู้แต่กูโดนนะโดนเจาะเลือดตรวจเลือดเพราะว่าอะไรเพราะเราเป็นผู้ค้าบริการผิดกฎหมายแล้วไปอยู่ในประเทศเขาเขาก็ต้องตรวจว่าเรามีเชื้อโรคมีอะไรอะไรไหมก่อนที่เขาจะเอาเราเข้าไปไว้ในนั้นเมื่อตรวจแล้วไม่เจอก็ไม่เป็นไรก็รอวันส่งกลับถ้ามีเงินค่าตั๋วค่าเวอร์แต่ถ้าตรวจแล้วเจอเขาก็ต้องส่งเราไปรักษาหรืออาจจะจำแนกออกไปอยู่ที่หนึ่งนะไม่ใช่โรคที่น่ารังเกียจบอกก่อนนะการที่เรากักเกิลมาทำคลิปนี้ไม่ได้ต่อต้านใครแต่เป็นการให้ข้อมูลนะว่าควรจะเป็นแบบนี้โอเคใช่ไหมคะเข้าใจแล้วนะไม่ต้องมาดราม่านะอันนี้คือเราเป็นห่วงน้องที่เขาจะเดินทางไปเราไม่อยากให้น้องเขาไปทำงานและน้องเขาตอบมาแล้วด้วยว่านี่ขนาดกูยังเล่าไม่หมดเล่าไม่เต็มนะน้องก็ตัดสินใจไม่ไปแล้วเพราะรู้สึกว่าอัตราเสี่ยงมากกว่าที่ผลที่จะเสี่ยงเสียเนี่ย มันมากกว่าที่จะได้รับมา นะโอเคนะคะ